สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝกนะครับ ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับผม <laughs> งานเข้าแล้วตูน ยังอะ อันควายมากินยอดยางน้อย ล่ามไว้ก่อน ให้เจ้าของเขามาเบิ่งกัน อยู่ไสเขาก็มาคุยกัน มันจำเป็นเด้ เลี้ยงควายบ่มีปัญญาเบิ่งก็ต้องทำใจนะ <laughs> ถามว่าปรับไหม ป้าครัวโทรไปคุยกับแม่แล้ว ต้องไหมอย่างเดียว บ่ไหมบ่ได้ มันสิบ่เบิ่งควายมันนะฮะ บ่เอาหลายดอก ต้นละพัน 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 เลี้ยงควายบ่ฮู้จักล่ามเนาะ ก็ต้องทำใจเด้ สามมื้อได้มา มื้อแรกกูหดน้ำยางน้อยอยู่ หดน้ำยางน้อยแล้วมากิน ถ่ายเบิ่ง มื้อสองกูก็หดน้ำยางน้อย กูก็ไล่อีก มื้อสอง มื้อสามมากูเปลี่ยนเฮ็ดเวียกงานอยู่หลังกอไผ่บ้านพุ้น น้าน้อยไปขุดหลุมยาง ยางมาเบิ่ง กินยอดยาง กินจักต้นก็คือเอาข้อนั้น นิดเดียวก็เอา เห็นบ่ กินยางกูไปเบิด แล้วไล่มันก่อนว่าเสียหายอยู่ไสเนี่ย เสียไปต้นหนึ่ง หนึ่งต้นนะ หนึ่งต้นนะ นี่หนึ่งต้น ไล่เบิ่งเบิด สองต้น โดนไปสองต้น สองต้น บ่หลาย สามต้น โดนไปสามต้น สามต้น สี่ต้น 4,000 ละ 4,000 ละ ห้าต้น 5,000 ละต้น ห้าต้นละ ห้าต้นละ ห้าต้นละเด้อ ห้าต้นคือ 5,000 ที่ยากยังขายควายตัวมาใส่ค่ายอดยางมันเป็นนี้นะ เบิ่ง กินจนจำต่อเว้ย เบิ่งความสิว่ากูก็ได้ ห้าต้นแล้ว เขาเจ้ามีเงินใส่อยู่ดอก เขาเจ้ามีปัญญาเลี้ยงควายอยู่แหม มีปัญญาเลี้ยงควายได้ บัดบ่มีปัญญาดูแลนี่ ต้นนี้กระทึกนี่ มันกิน เห็นบ่ กูว่าอยู่มันแปลกๆ ว่ะ เฮ็ดงานหดน้ำก่อน หมาเห่าอะนะ อีดำดงกับบักขาวนะ เห่าหูเลยฟ้าวมาเบิ่งดี มันเสียไปห้าต้น บ่แพงอะ ต้นละ 5,000 โอ้ มาต้นละพัน 5,000 บาท เว้าถือ หือ ควายมีขา ต้นยางบ่มีขา ต้นยางบ่มีขา ย่างไปหาควายบ่ได้ ล้อมฮั้ว มันเกี่ยวหยังกับล้อมฮั้ว อ่ะ โยนน้ำยางน้อยต่อก่อนดู แค่นี้เด้อ